ใช่ ใช่โย
ใช่โย
แล้วพอไหม
ก่อนจะจากกันเดี๋ยวให้น้องๆแต่ละคนนะคะฝาก IG หรือว่าช่องทางในการติดตามดีกว่า หรือว่าตอนนี้มีผลงานอะไรให้แฟนคลับได้ติดตามกันบ้างค่ะ ทีละคนได้เลยนะคะ
ครับก็ตอนนี้เราทั้ง 12 คนนะครับก็จะมีซีรีส์นะครับ AF12 The Series ที่เราจะเล่นทั้งหมด 12 คนเลยนะครับ ก็คอยติดตามดูกันด้วย แล้วก็ตอนนี้เรามีเพลงที่โบ๊ทกับมาริวเป็นคนแต่ง
เพลงที่เพราะที่สุดเลยครับเพลงนี้
ใช่ครับเพราะมาก
ไม่ใช่แค่ตอนนี้ครับผม หวังว่าทุกคนน่าจะร้องเป็นบ้างนะครับ
ใช่ครับแล้วก็มีซิงเกิลเดี่ยวของผมนะครับออกเดือนหน้า อีกอย่างหนึ่งที่อย่าลืมเลยครับ ก็ตอนนี้มีหนุ่มคลีโอครับ ก็อย่าลืมช่วยบอกด้วย
หมดยัง
อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วนะ
พี่ขายของอย่างนี้ทุกที่เลยปะ
เออ อ่ะพี่เมย์ต่อเลยครับผม
ค่ะก็นั่นค่ะแล้วก็ติดตามพวกเราได้ทั้งหมดเลยก็ AF Update นะคะ Search ใน Facebook Twitter Instagram อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าอะไร <laughs> แซวตลอด
Twitter
ใช่เอา Instagram ของโบ๊ทคืออะไรคะ
Instagram อะครับ boat_af12 ครับจริงๆทุกคนก็ Instagram นี้คล้ายๆกันเนาะ
ใช่ ของเมย์ก็จะเป็น
max underscore
อ่า
meimayb_f12 นะคะ
ครับ
ครับ
มีอะไรคะ
เอ๊ะนี่คือบอกอินสตาแกรมกันนะเนี่ย
เดี๋ยว
ของเบนจะเป็น BENZJI_AF12 นะครับผม
ครับผม
ติดตามกันได้นะฮะ
ครับของผมก็ M A
เฮ้
ปลื้มมากเลยอะครับผมใช่ครับผม
ยแฟนคลับนายน่ารักอ่ะจำได้ทุกตัวอักษรเลย อันนี้ก็เรียกได้ว่านะคะเป็นความประทับใจแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีมากที่เราได้มาอยู่ด้วยกัน
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้
ผมอยากได้พัดลมครับ
โอ้โหตรงใจมาก เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากได้
ก็รู้สึกดีนะครับที่ว่ามีงานดีๆมีโอกาสดีๆมอบให้นะครับผมแล้วก็ได้มาเจอแฟนคลับที่รักทุกๆคนนะ
ค่ะ
ใช่ครับที่สำคัญเนี่ยนะต้องขอบคุณนะงานนี้ขอบคุณกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะครับผม
ครับผม
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่จัดงานนี้ขึ้นมาให้เราได้มาเจอแฟนคลับที่น่ารักทุกๆคนแล้วก็ได้มีสินค้าดีๆมาขายที่นี่ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
อ้าวเพื่อนพูดหมดแล้ว
ผมใช่ไหมฮะ ผมขอบคุณจริงๆครับคือจริงๆผมตั้งใจว่าจะพูดอันเมื่อกี้พอดีเลยฮะนะฮะ แล้วตอนนี้รู้สึกว่าผมขอบคุณแบบว่าที่แบบเขาให้โอกาสผมมางานนี้จริงๆจริงๆผมไม่มีงานแต่ผมขอเขามา พูดตรงๆเลยผมพูดตรงๆแล้วผมบอกให้แต่ก่อนนี่ผมเดินตลาดอย่างนี้นะแม่ค้ายังไม่มองผมเลย แต่ทุกวันนี้
ตอนนี้เป็นไงครับตอนนี้เดิน ทุกวันนี้ล่ะ
เมื่อกี้เขาก็มองแบบใครวะ
ใครวะ
แต่ก็ดีใจที่ได้ขึ้นมาเจอพี่ๆแฟนคลับหลายๆคนนะครับขอบคุณจริงๆครับที่มานะฮะ
ครับก็ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสผมได้มางานนี้ครับเพราะว่า งานนี้เป็นงานที่รวมสินค้าของคนไทย แล้วก็สินค้าจากชุมชนครับ คือของคนไทยเราเป็นของดี เราควรจะมองเห็นในสิ่งนี้ให้ได้ครับ Made in Thailand
ไม่มีใคร
รู้จักไหม Made in Thailand
แดนไทย
ยาวเลยยาวเลยอ่ะให้น้องเมย์พูดบ้างค่ะ
ค่ะก็เมย์ก็ดีใจมากๆนะคะ ที่มีโอกาสได้มาเล่นมินิคอนเสิร์ตครั้งแรกของเมย์ในวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์มากๆเลยทั้งบ้านคู่ไอ้บ้านเดี่ยวบ้านคู่เอางงละบ้านเดี่ยวบ้านคู่ นะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานนี้เดี๋ยวไปเดินเล่นตลาดกันดีกว่า <laughs> อยากเดินมากเลย
ค่ะต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาสร้างสีสันให้กับงานเราในวันนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องๆอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะเดี๋ยวให้น้องๆไปพักผ่อนแล้วก็เจอกับแฟนคลับด้านล่างแบบใกล้ชิดกันได้เลยนะคะ ซึ่งใครที่อยากจะเดินช็อปสินค้าในงานกับน้องๆก็สามารถ เดินได้ด้านในงานของเราได้เลยนะคะ ตอนนี้ให้น้องๆลงไปพักผ่อนด้านล่างได้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้จะมีสัมภาษณ์ค่ะบนเวทีนะคะ เดี๋ยวส่งมอบพื้นที่ให้กับน้องๆเลยค่ะ